ลัคนาราศีธนูมีปรากฏการณ์อาทิตย์เป็นมิตรกับครู ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา ดาวเสาร์สมพลกับดาวพุธจะเฮงปังรวยได้ข่าวดีถึง 5 เรื่อง สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวาครับ EP นี้ครับเป็นคิวของคุณเมื่อนำวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ ไปผูกดวงก่อนนะครับ ลัคนาสถิตธนูมาฟังได้เลยครับ จะแม่นยำมากๆเลยครับ เรามาเริ่มข่าวดีเรื่องแรกกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าดาวพุธจะย้ายวันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้แล้วนะครับ และจะอยู่ไปถึงวันที่ 2 มีนาคมกันเลยนะครับ นี่ครับดาวพุธจะย้ายเข้าสู่เรือนการเงินนะครับของชาวธนู แน่นอนครับ ดาวพุธคือปากเจรจาอ่อนหวานเพราะนั้นเขาเรียกว่าอะไรครับ ปากพารวยนี่ครับ ดาวพุธกับดาวเสาร์เป็นคู่สมพลอยู่ในเรือนการเงิน แปลว่าพูดเยอะๆทำเยอะๆเจรจาติดต่อสื่อสารพบปะอะไรต่างๆเนี่ย ทำไปเลยครับทำแล้วจะดีจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโต สมพลแปลว่าพลังแปลว่าต้องใช้พลังเยอะหน่อยต้องออกแรงออกแรงทั้งแรงกายแรงใจแรงความคิดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพูดได้เลยแล้วจะ ประสบความสำเร็จได้เงินก้อนใหญ่ตามที่เราต้องการหรือใครรอเงินก้อนอยู่รอเซ็นสัญญาได้เงินโอนเงินนี่รางวัลที่10ไปแล้วครับมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตร่ำรวยครับผม ดีใจด้วยเลยนะครับตรงนี้ ต่อมาครับดาวพุธยังหมายถึงดาวการงานเราด้วยเพราะนั้นงานกิจการต่างๆที่ทำอยู่ไม่ว่าจะงานประจำธุรกิจส่วนตัวธุรกิจออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยไปลอยอยู่ในเรือนการเงินไปเจอคู่สมพลแปลว่าจะมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ในเรื่องของการทำงาน นะครับทำไปเลยจะดี เขาเรียกว่าเงินคืองานบันดาลสุขช่วงนี้ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยอยากได้มากก็ได้น้อยเลือกเอาเลยครับถ้าอยากได้มากให้ทำเยอะๆต้องเหนื่อยครับเพราะเป็นคู่สมพลต้องมีพลังเห็นไหมทำต่อไปครับ จะมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของงาน และดาวพุธยังหมายถึงดาวภพปัตตานีครับ ปัตตานีไปลอยอยู่ในเรือนการเงินครับโอ้โหบอกเลยครับแฟนสายเปย์สุดๆเห็นไหมครับดีใจด้วยแต่ต้องบอกว่าแฟนสายเปย์ตรงเนี้ย มันจะไม่เหมือนกับลัคนาราศีอื่นนะครับเพราะว่าเขาไปเปย์อยู่ในบ้านดาวเสาร์เนี่ยไม่ใช่พูดครั้งเดียวแล้วจะได้นะครับอันนี้คือแท็กติกเลยนะต้องพูดย้ำๆซ้ำๆพูดบ่อยๆกรอกหูบ่อยๆเจรจาบ่อยๆ อ้อนบ่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับแล้วจะได้ตามรูปที่ให้ดูเลยนะครับอยากได้อะไรขอเลยหรืออยากได้เงินก็ขอเงินไปเลยเดี๋ยวเขาจะให้เงินมาก้อนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้นะหรือถ้าใครทำงานมีหุ้นส่วนจังหวะนี้ดีมากหุ้นส่วนจะพารวยหรือมีลูกค้าลูกค้าจะอุดหนุนยอดขายปังเฮงอะไรอย่างนี้ตามที่บอกเลยนะครับเพราะนั้นลุยได้เลยครับเป็นจังหวะที่ดีนะครับนี่เรื่องที่2เรื่องที่3แล้วนะครับ ต่อมาครับดาวอาทิตย์ย้ายวันที่13 กุมภาพันธ์ถึง15 มีนาครับนี่เลยครับและดาวพฤหัสเป็นดาวตัวเราดาวอาทิตย์เป็นคู่มิตรกับดาวตัวเราครับก็เรียกว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครูครับโอ้โหบอกเลยครับ เรานี่จะเฮงปังมากนะทำอะไรจะมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์บวกกับดาวอาทิตย์เนี่ย นะครับ ไปอยู่ในเรือนสหัชชะสหัชชะแปลว่าสื่อสารโซเชียลออนไลน์แปลว่าเราต้องติดต่อเข้าสังคมพบปะนะครับเดินทางบ้างอะไรบ้างนะหรือถ้าไม่ได้เดินทางก็ต้องมีคุยกันทางไลน์ทางแชทอะไรต่างๆนะครับจัดไปเลยหรือถ้าใครทำออนไลน์อยู่แล้วนะโอ้โหช่วงนี้ปังมากอย่างจริงแท้แน่นอนนะครับตรงนี้ นะเรียกว่าโชคดีเลยทีเดียว เพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวอาทิตย์ครับ มาจากภพสุภะสุภะคือความสำเร็จตัวเราจะพบทางแห่งความสำเร็จแล้วในช่วง13 กุมภาพันธ์ไปแล้วโอ้โหดีใจด้วยครับ เห็นไหมครับมีข่าวดีมาหาเราหลายเรื่องเลยนะครับตรงนี้นะเดินทางไปเลยครับเดินทางแล้วประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงเกียรติยศ ได้พบเพื่อนฝูงที่ไม่ได้เจอกันมานานก็ได้แล้วก็เฮฮา ดีกันหรือทำให้เกิดธุรกิจการงานโอ้โหได้หมดเลยนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ย เป็นคู่มิตรกับดาวพฤหัสพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุอีกนะครับพันธุคืออะไรบ้านรถที่ดินครับนี่ครับบ้านใหม่รถใหม่มีเกณฑ์จะถอยกันห่วงช่วงเวลานี้เลยนะครับนี่ก็ได้อีกทางหนึ่งหรือจะมีข่าวดีกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวได้หมดครับนะอันนี้ถือว่าดีใจด้วยเลยนะครับ นะแล้วก็เรื่องท้ายๆนะครับเรื่องที่4เรื่องที่5เนี่ยก็คือดาวศุกร์ครับทับตัวเรานะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่22 กุมภาพันธ์ครับ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโชคลาภการเสี่ยงโชคได้เงินได้ทองมีอีกแล้วโชคก็ไม่ใช่โชคก้อนเล็กครับเพราะไปอยู่กับดาวอังคารศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาคู่มิตรอีกแล้วครับเพราะนั้นได้โชคก้อนใหญ่ก้อนโตครับ และดาวศุกร์ยังเป็นดาวอะไรครับ entertain อาหารเพราะนั้นมีเกณฑ์ได้ไปดินเนอร์มีลาภปากเขาเรียกอิ่มจังตังอยู่ครบโอ้โหได้หมดเลยเห็นไหมครับเป็นอะไรที่ดีๆทั้งนั้นเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ เรียกว่าดีใจด้วยเลยนะครับจังหวะนี้ แล้วเรื่องสุดท้ายครับนี่ครับมีเกณฑ์ได้เด็กได้เบบีได้ลูกครับเพราะอะไรครับเพราะดาวอังคารเห็นไหมครับเจ้าเรือนปุตตะ ทับลัคนาเราอยู่บวกกับดาวศุกร์มาสัมพันธ์กันในมุมที่ดีเขาเรียกว่าศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาแปลว่ามีเกณฑ์ตั้งครรภ์มีเกณฑ์ได้ลูกมีเกณฑ์คลอดลูกอะไรพวกนี้ได้หมดเลยเห็นไหมอันนี้ก็ชัดเจนนะเพราะดาวตัวเองก็ไปเจอดาวคู่มิตรได้หมอดีมาช่วยวางแผนในการมีบุตรอะไรเงี้ยได้หมดมีข่าวเดียวเกี่ยวกับลูกก็ได้อะถ้าใครมีลูกอยู่แล้วลูกสอบติดลูกทำงานได้ดีลูกทำตัวน่ารักอะไรอย่างนี้ลูกพาเราไปเลี้ยงโอ้โหได้หมดเลยครับ มาจังหวะนี้ดวงดาวดีมากนะเพราะนั้นอยากให้ฉวยเวลาจังหวะดีๆแบบนี้นะครับทำให้มันเกิดความสุขความสำเร็จ นะอาจารย์เกตเทวาก็จะยินดีด้วยเลยนะครับตรงนี้ ท่านใดฟังแล้วถูกใจนะครับอย่าลืมกดติดตามตรงนี้ไว้เลยนะครับ แล้วกดกระดิ่งทั้งหมด แบบนี้ไว้ด้วยนะครับพออาจารย์เกตเทวาทำเสร็จนะครับจะรีบส่งให้เลยครับก็จะเกิดการแจ้งเตือนก็ไปฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนก็รอดก่อนอีกครับเพราะนั้นดีขนาดนี้ติดตามได้เลยนะครับ และแน่นอนครับอาจารย์เกตมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นรูปดวงเราเองครับไม่เหมือนใครในโลกอย่างแน่นอนครับและมีไว้ดีอย่างไรครับ 1. มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านยิ่งสวดยิ่งหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับนำไปใช้ในชีวิตจริงได้เลยไม่ว่าจะเป็นสีบ้านสีรถสีผ้าม่านสีวอลเปเปอร์มือถือวอลเปเปอร์ของจริงอะไรต่างๆพวกนี้นะครับสีโทรศัพท์ได้หมดเลยครับ จะยิ่งสำเร็จได้เร็วขึ้น และ3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงรู้ท่ารู้ฤกษ์เกิดไปสู่ความมั่นคงครับโอ้อันนี้สุดยอดครับ และ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนครับเขียนรูปดวงไปสิครับของเราที่อาจารย์ทำให้นะครับเขียนไปด้วยอธิษฐานขอพรไปด้วยครับจะ success สำเร็จผลสำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ และสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับดวงจะแข็งเหมือนมีเทพเทวาคุ้มครองตลอดเวลาครับดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับ แล้วก็สนใจนะครับอยากสั่งนะครับ add ไลน์มานะครับ @เกตเทวา65ครับ ทักว่าสั่งภาพดวงแล้วก็บอกเลยครับพิมพ์ต่อเลยนะครับว่าชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดที่แท้จริงแล้วก็โอนมาเลยครับ199 บาทครับ อาจารย์เมื่อได้ข้อมูลครบก็จะรีบทำจัดส่งให้ทางไลน์ได้เลยครับ และแน่นอนนะครับใครอยากดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาเป็นการส่วนตัวยินดีครับรับดูดวงครับเพราะดูดวงแม่นๆต้องดาวพื้นดวง10ดวงบวกดาวจรอีก10ดวงครับถึงจะบอกได้หมดว่าจะได้หรือไม่ได้อะไรเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรช่วงไหนจะดีนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบ10 ปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็ add ไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง add ไลน์ @greattewa65 นะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็ add ไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา